สวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วนะ มืดเก่ากลับมานะครับผม ก็จะเป็นบอสมืดกับนาฬิกาปู แน่นอนแหละ บอสมืดมาสามรอบแล้ว แต่ผมไม่ได้สักรอบ รอบนี้แหละ ที่ผมจะได้บอสมืด มา ไม่รอแล้วครับผม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เอ้ยเดี๋ยว รอก่อนก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มันไม่สวยอ่ะ ต้องการอีกหนึ่งใบ หนึ่งใบมีไหม หนึ่งใบมีไหมครับ หรือว่าตรงนี้มีหนึ่งใบ โอ้โห อันนี้ห้าสิบครั้งได้สามใบนะ ผมไม่สุ่มแล้วกัน ยังไม่สุ่ม ยังไม่สุ่ม หนึ่งใบ หนึ่งใบ หาจากไหนครับ อ๋อ กิว กิวมีตั๋ว หนึ่งใบไหมครับ โอ้โห ซื้อเลย เรียบร้อย กาชา มาครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตั๋วนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้บอสมืดหรือเปล่า กี่เปอร์เซ็นต์ก่อนอย่างแรก โอ้โห หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเยอะ เหมือนตัวนี้ไหม ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ เออ เอา ตัวนี้ไม่ buff อ่ะ ดูข้างบน อ๋อ มัน buff อ๋อ ไม่เห็นมีเลย โอเค หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ ไป จัดเลยครับ หนึ่งตัวแรก หนึ่งตัวจะมาเลยหรือเปล่า ฮัลโหล หนึ่งตัวจะมาเลยไหมครับ โอ้ย ฮิเมะ ไป เปิดกันรัวรัวบอสมืด come on ใบเหลืองมาครับ ไปครับ โอ้โห โคนี่สล็อตมา โอ้ย นี่ไม่ใช่ โอ้โห ขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะครับผม เชลีน่า แต่บอสมืดละ อุ้ย เจม เจมกันบิน โอ้ย บินมาทำไมอ่ะ โอ้โห บอสม่วง อุ้ย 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 เกินไปไหมดวงผมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ทุกคนครับ ผมได้บอสม่วง แล้วผมเพิ่งอัพ โคนี่บินดุ max ไปนะ บอสม่วงมาเลย โอ้ my god ล็อกไว้ก่อน ว้าว แบบนี้ master อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม โอ้ my god ใส่เลยครับ ใส่กบ ไปดาวไป วันนี้ก็ไม่ได้ buff นะ วันนี้ วันนี้ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff อะไรวะ วันนี้ไม่ได้ buff level นะผม โอเคเดี๋ยวหากบเขียวมาใส่นี่ เฮ้ยทำไปเล่นไป กี่กี่ตัวนะเมื่อกี้ห้าสิบห้าตัวนะครับ ห้าสิบห้าตัวเกิดเลยครับผม โอเค ยังเหลือจุติอีกหลายตัว อุ้ยอันนี้มันเยอะจังอะ ยังเหลือจุติอีกหลายตัวเลยนะครับ ลิงแล้วก็เชลีน่าเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าตัวไหนเข้าอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ลิงเข้านะครับ ลิงเข้าก็จัดลิงก่อนเลยว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอากบแดงนี่แหละ ยัดไปเลยนะครับผม ให้เป็น พี หก เพราะว่ากบแดงผมมีเป็น สามสิบ ตัวเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับ ครบเรียบร้อยแล้ว บอสมืด คนนอกกฎหมาย สุดโหด หลีกตำนานมาแล้วครับผม โอเค เก้าดาวตัวต่อไปก็น่าจะเป็นบอสมืดนะครับ เย้ ถ้าได้รังโคนนี่สุดยอดเลย ตอนนี้ผมก็ ผมก็ยังจะไม่เอาเข้าทีมก่อนนะ เพราะว่ายังไม่นี่เนาะ หรือว่าเอาเข้าทีมเออ หรือว่าจะเข้าทีมแทน เจมม่วง แต่เจมม่วงอ่ะคือ คือป่วนได้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าควรเอาไว้ด้วยกันเนาะ แต่ว่า รอมีกบ รอมีกบชมพูก่อนนะครับผม พอกบชมพูครบแล้วค่อยเอาเข้าทีมแล้วกันเนาะ โอเคครับผม ดวงโหดมาก ไหนดู พี วี พี ดิ สัปดาห์นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เพชรสองเนาะ เดี๋ยวอีก นี่ อีกนิดเดียวนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ ขึ้นเพชรหนึ่งแล้ว อาทิตย์นี้ก็น่าจะเพชรหนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผม เพิ่งประกาศมหาลัยไปด้วย โอ้ได้หินปลุกพลังจากการล็อกอินมาหนึ่งอันนะครับ ไหนดูนี่สิ อันนี้ผมก็เล่นไป สามครั้งแล้ว ตอนนี้อยู่อันดับที่ หมื่นห้า หมื่นห้าก็หนึ่งร้อยสามสิบรูบี้นะครับ โอเคครับ ถือว่าใช้ตั๋วไปได้น้อยมากเลยนะ อีกหนึ่งร้อยตั๋วนี้ก็เอาไว้เปิดโคลาโบเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวก็มาแล้วโคลาโบ ออกก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มาสุ่มบอสมืดให้ดูแล้วนะ บอสมืดออกเร็วมากเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ